ต้องกวนไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
กวนเรื่อยกวนจนเหนียว จนแห้ง กลิ้ง ให้กลมแล้วก็จ่ายได้ หวายปีนก็ไม่เสีย อันนี้มาเนื่อยไม่ก็กวนไม่ยาก หวายติดต้ม
อยากเอาชุกไหม
บอกว่าเหนียวเนาะ ต้องเอากระก้อนอีกสองก้อนกูตา
พี่วอสองวอสองพี่อ่า
วันนี้ไม่ได้เอามาใส่เวลากวนห้อง
ตอนนั้นเคยไปกวนอยู่นั่นน่ะยะลา
กวนด้วย
อยู่บรรนังสตากวนเรือนน่ะเคยไปกวนช่วยช่วยแม่ของเพื่อนนี่แหละ
อ๋อ
เหนื่อย
<laughs> นี่เราลูบใส่ใส่เต็มขาเลย เราตั้งมดตรงสี่ขากวนมันนี้ กวนนั้นมด
<laughs> อันนี้สักกิโลได้นี่ สสามโลได้ไหม
อาจจะกว่า ถึงสี่โลแล้ว เดี๋ยวมินเรียน
ไม่ไปห้องหมด
<laughs> เดี๋ยวมากินข้าว
อย่างนี้ไม่ออก
เดี๋ยวโอ้
อ๋อรอให้มัน
ให้แม่งี้ก็ได้ มันลงไปเลย
ฮะ ยืดนี้ ไปได้น้อง
แต่เวลาหัวที่เขาใส่แป้งเขาใส่มันเกลือใส่ตอนไหนอ่ะ
ล้างรถ
คือซอยใส่พันนี้เลย
แม่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่
ไม่ไม่แกคิดว่าเขาทำเหมือน
อ๋อ เขาใช้หัวตีอะลูก
เมื่อกี้
หัวตีเออหัวตีกวนตะแปงพอกวนอันนั้นแล้วซึ่งก็จะตักไว้เลย พอก็กวนในปวาดซุกอะซึ่งก็ตักไว้พอเรียนเท่าไรก็สอดแป้งลงไป พอประมาณนะ
อืม
เขาใช้หัวตีกะทิสดอันนี้ ลายกระแป้งเลย
มันก็จะซี่มันจะจืด
ไม่ร้อย แม่อ้วนค่ายแพงเลยให้เพื่อนกินให้ร้อยดีว่า ค่ายทุกทุกนี่พอค่ายเรียนแพงก็
ไปกลับน้ำมันก็หกสิบบาทแล้วก็เหลือเท่าไหร่ ตามนั้นแหละ
นี่ครับ เที่ยงครับ
ส้มน้ำเนี่ย อ่าใส่เอียไปเร็วเร็ว ราชบุรีทีนี้ซื้อเล็กๆสักลูก เอาแต่พอยกแม่นะ โรงเรียนติ้มได้ไว้ได้วิเด้อ ร้อยคลิปค่ายได้ตามรู้ร้อยห้าสิบเรากินเรียนฟรีสิบบาท เรียนม่อนแต่คืนแกไปให้ชู้ไป แพ็คหนึ่ง กาไอ้เจ้าตุ๊ก ที่ของนวิทย์นะเพราะว่ามันจะมันไปจ่ายหนี้ให้ค่าเรียนเสียซึ่งมันจะเอาเรียนรู้ดีไปให้ซึ่งแม่ไว้ไม่ต้องเอาเอาเรียนนั้นแหละแกใส่กล้องไปเลย อะไรนักหน้า สื่อเรียนพอรู้พอล้าน
เรื่องเหนียวไอ้ เหนียวยังเหนียว
ยังไม่ได้
ไม่ได้ที่
ยัง ต้องกวนให้เหนียวให้เป็นก้อนกลมอยู่ในกระทะปะนั้น
เมื่อไงอะไรกันกังมีอะไรกัน
กันแม่ยังไม่กลมเท่าเรียน กันแม่เดี๋ยวนี้ก็กวนแป้งนะน้องวิเทพแต่ก่อนทำไมเราเด็กๆก็กวนข้าวสารแม่เด็กๆ
เอาเขาสร้างใจกันไง
เอาข้าวสารเหนียวนี่แหละมาตึ้งต้มต้มเมื่อเราต้มก็ต้มมันนี้ ต้มกับอ่างตี บอกว่าเรื่องนั้นปั๊บ เอาหัวตีไส้กวนจนเละ นี่ซ้ายอย่างนี้ กินเองกินได้แล้วแต่ตะไคร้ไม่ช่วย แต่เห็นข้าวข้าวอยู่เลย สาใจ ทำจนได้ค่ายอีกกันนะ
ซึ่งมันก็ออก
นี่ถึงใจอย่างแรงอย่างนี้นี่ถ้าใครกวนไม้แล้วกูตีไม้พายแล้ว
นี่มันก็ออกดีเลย
แม่ไม่ได้ซีเรียสเราวิทย์ได้กวนเรียนเรื่องกวนเรียนนี่ไม่ซีเรียสเลย จริงไม่รู้เป็นโรไรกวนเรียนกวนซับรถกวนมังคุด เนี่ยหลงกองกวนได้แม่กวนแล้ว ในส่วนยายเยียบไม่ถึงดิน
คือนั่นอ้วนอย่างตีสองวิทย์ เซ็ต หน้าตีทิมกันเด็ดอ่ะ ยายก็ตีกวนบอกแล้วยึดเลย พอก่อนทานี่ไปนอนก้นไปหัวเช้ากันแล้ว
ก็มันก็ค่ายดีนะน้องวีดปกอ้วนเซ็ตมันก็จะพูดค่ายนะถ้าเขาถามปนแป้งไหมไม่ปนค่ะไม่ได้ปนไม่ได้ใส่แป้งเลยค่ะพอไปตึ้งเขาชิมดูโอ้จริงใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปนะถ่ายรูปกับ
ใช่วิดีโอก็
อย่าใต้ติดยายนะ
พรีเซนเตอร์นะ
เนี่ย
ไม่ได้ใส่มั่วมันต้องมีมั่วซึ่งมั่วยายไม่ได้เอามา
ไอต้องไทยไม่ไอเดียวไอต้องไทยกระทะลั่งเมื่อที่ชีวิตไทยอะ
เห็นไหม
เออ
ไทยเริ่มแรกเทไส้ที่เริ่มกวน
มั่วพากันเปื้อนไม่
ไม่นี่
เริ่ม
ได้เอามา
ก็ได้อันนี้ไม่ต้องใกล้กับเส้น พอไปลงมันลงได้แค่รูปสองรูป
เอา เอา
มาจะส่งต่อให้
เอาอันนี้
ชีวิตเอาตั้งแต่เริ่มต้นตึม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 
จะว่าทำเป็นคลิปเลย
ไอ้กินใกล้โลละโลร้อยเหมือนกับไอ้นู่นไหม
บ้านยายหลู่ร้อย ก็กินข้าวได้นะมันก็เล่นไม่แต่กะเล่อยู่ในปันนี้ละเห็นหมดแหละ
เผ็ดนะ แม่ทำอย่างน้ำจิ้ม
ยายช้าง
คือมันคม
ยายคนแหน่ให้ใส่พริกให้ใส่หัวเทียมไม้
โอเคเลยนี่
ย่าหน้าที่ก็ได้หรอก ถ้าจะได้ก็ได้นะแต่
เหมือนมะม่วงกวน เหมือนเหมือนมะม่วงกวน
เนี่ยตรงเนี้ยสนุกสนุกกว่าเพื่อนสนุกกว่าตอนแรกอีก
เออ ดูเส้นๆเหมือนมะม่วงกวน
นั่นแหละเดี๋ยวพอ กองนั้นนะแกะกวนเอง